มาครับมาพี่น้อง กินข้าวนำกัน ต้มไก่ครับพี่น้องต้มไก่ กินข้าวแลงนำกันครับ อือผม มาครับมา ไปกินนำกันเด้อ มามาพี่น้องกินต้มไก่นำกัน แบบแซ่บแบบแซ่บ
แซ่บจั่งใดบ่ทันได้กินอยู่ กำลังตักใส่ถ้วยยังสิแซ่บอยู่
เออ สิแซ่บแล้วตักสวยๆเลยจะกินก็หอมเลยได้นี่ อื้อจูใจจูใจ ต้มไก่บ้านพี่น้อง ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้าน บู จุกจวกจุกจวก นี่แม่พี่น้อง ใหม่ๆหอนๆเลย เอ้ย นี่แหละของแท้
โอ้
แบบแซ่บแบบแซ่บมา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 